เลยมาทุกคน
หนูขอจิบน้ำอึกหนึ่งได้ไหม
เอาแป๊บนึงแป๊บนึง
ขอด้วยขอด้วย
อาเจ้าสาวขอจิบน้ำนิดนึง
ขอจิบน้ำ ขอบคุณค่ะ
น้ำส้ม
น้ำส้มขอบคุณนะคะ
ได้ครับ อุ้ย
อ้าวได้ซีน
ได้ ได้สิ
อีกที
เอ้ย
ขอบคุณค่ะ
มา
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ถามความรู้สึกเจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อนเลยค่ะวันนี้มาถึงแล้วมาสัมผัสกับเราทั้งคู่เนาะความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากครับคือตอนแรกคิดว่าต้องมีเวลาเตรียมตัวนานมากแต่อยู่ดีปุ๊บถึงเลยแล้วแบบโห อาทิตย์สุดท้ายนี่ค่อนข้างลนเลยครับหลายเรื่องเลยครับ
เพราะว่าเราเตรียมมาตั้งแต่ปลายปีปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ชิลๆไปของเราเนาะมีเวลาเป็นปีเตรียมตัวแต่สักพักหนึ่งนี่แบบเหมือนทุกอย่างมาป๊าบป๊าบป๊าบวินาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นเต้นแต่ก็สนุกดีค่ะเวลาเตรียมงาน
เมื่อกี้เจ้าบ่าวบอกว่ามีลนนิดนึงเพราะอะไรอะคะ
เหมือนมันหลายเรื่องมันมาพร้อมกันครับเราก็แบบโอ้โหแบบเราจะเอาเรื่องไหนดีมันก็แบบจะแบบเหมือนอะไรนะต้องจัดระเบียบให้ดีครับ
<laughs> ลน เหมือนแบบว่า แอลกอฮอล์อันนี้จะพอไหมแบบแขกเราจะยังไง
วงใครเล่นตอนไหน
วงใครจะเล่นยังไงบ้างสเกลมันแบบค่อนข้างที่จะแบบใหญ่เราก็เลยจะมีความแบบกังวลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีเรียบร้อย
ใช่ค่ะก็ต้องรอดู feedback งานนี้
ครับ ก็ รอดูรอดูครับ
แต่ทีมงานก็คือโอ้โหจัดเต็มมาก
เดินเข้ามานี่ก็คือแบบ
ได้ยินแต่เสียงดนตรี
สนุกมาก
<laughs> ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างใครเป็นคนวาง
ใครเป็นคนเริ่มต้นคะ
ที่จริงเป็นคนชอบคอนเสิร์ตกับดนตรีทั้งคู่ก็เลยคิดว่า
งาน
ค่ะ
แบบงานแต่งงานต้องเอาให้สุดเอาไปให้เป็นตัวของตัวเองที่สุด
ใช
แล้ว
ครับ
่ ค่ะ
line up เพื่อนศิลปินมาเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ครับ
ไปดิวกันมายังไงคะ
คือจริงๆก็มีศิลปินของทาง Music Move อยู่แล้วด้วยซึ่งก็รู้จักกับพี่ๆแล้วก็คุ้นเคยอย่างแบบพี่ป๊อกอย่างเงี้ยก็รู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็อยากมีเขาอยู่ในส่วนหนึ่งของงานแบบพี่ตู่เองหรือว่าพี่แทนพี่คัทเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแต่แบบคนที่เรารักมา
ครับ ครับ แล้วก็
ร่วมสนุกกับเราในวันนี้
ใช่พี่ๆใจดีแบบพี่กรณ์ก็แบบเอา4EVE มาให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
<laughs>
ดีเลยครับมีเพื่อน
ค่ะ
อ่ะ
ช่วยกันเยอะครับ
พอมาถึงวันนี้เราเป็นไงบ้างจับมือก่อนเจ้าบ่าว เป็นวันที่เราได้ ครองคู่กันแล้ว
แต่จริงๆเหมือนเดิมเลยนะคะถ้าถามว่ามันแบบว่าต่างจากตอนที่แบบเป็นแฟนไหมหรืออะไรเงี้ยมายรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความต่างอะไรมากแต่ก็ดีใจที่แบบว่ามาจนถึงวันนี้ด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
เหมือนเดิมเลยครับ ใช่ครับ
ใช่ล่ะ
ขอย้อนไปจุดเริ่มต้นความรักเราได้ไหมคะไปเจอกันได้ยังไงปิ๊งกันตอนไหน
ค่ะ น้องสาวพี่กี้ค่ะ
เออ
<laughs> มารีน่าเป็นคนจับ match ค่ะแล้วเหมือนตอนนั้นแบบมารีน่าและอีกพี่ผู้ชายก็เป็นเพื่อนคุณพายพอดีเขาก็เลยแบบน่าจะไลฟ์สไตล์ตรงกันก็เลยแบบจับ match กัน
แต่ว่าไม่ได้ปิ๊งกันทันทีนะครับ สักพักหนึ่งก็คือแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าชวนไปเล่นดนตรีชวนไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็แบบ
<laughs> อืม
พาไปทำนู่นทำนี่ไปเที่ยวอะไรด้วยกันแล้วค่อยแบบเออเออคนนี้ก็ดู work ดีมันค่อยๆ
ค่อยพัฒนา
ค่อยๆเรื่อยๆครับค่อยๆพัฒนาเนี่ย
ไป
เขาชนะใจเรายังไงบ้างพาย
ชนะใจอะครับก็คือเป็นคนที่ฟังเพลงดีครับอันนี้สำคัญมากฟังเพลงดีแล้วเป็นคนลุยไปคอนเสิร์ตเงี้ยผมเป็นคนชอบเดินเยอะเดินแบบเยอะมากเขาไม่เคยบ่น
เงินเยอะมาก อืม
เดินไปด้วยหมดทุกที่แล้วก็เหมือนเป็นคนแบบจิตใจดีนิสัยดีแล้วก็แบบดูแลเราดีนะครับก็เลยคิดว่าแบบเออคนนี้แหละน่าจะเป็นคนที่ใช่ ครับ
แล้วมาล่ะคะ
ไม่เรา
ค่ะ
เราปิ๊ง ปิ๊งพายตรงไหน
คือเราสเปคเรามันชอบลูกครึ่งอยู่แล้ว <laughs> เขาผ่านแบบข้างนอกเขาผ่านหมดเลยแต่ก็ต้องใช้แบบวิธีการเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมายรู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลายก็คือวันแรกเป็นยังไงวันสุดท้ายทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นไม่มีอะไรที่มันแบบว่าเปลี่ยนเลยมีแต่จะแบบพัฒนาดีขึ้นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนบางอย่างที่เราไม่โอเคเราก็จะบอกเขาตรงๆเลยว่า พอแบบอันนี้อีกนิดนึงได้ไหมหรือแบบว่าช่วยเก็บอันนู้นอันนี้ให้มันเป็นที่เป็นทางหน่อยได้ไหมเขาก็ค่อยๆปรับเราก็เห็นว่าเขาก็มีการพัฒนาเพื่อเราก็เลยแบบ ประทับใจค่ะ
รวมกันแล้วประมาณกี่ปีที่คบกันจนแต่งงาน
จนแต่งงาน8 ป
8 ปีคีรับ
ค่ะ8 ปีแล้วค่ะกุมภานี้ก็9แล้วค่ะใช
ครับ
่
อุ้ยเลขมงคลเลย
นับเลขมงคล
เลขมงคล
นะ
เลย
แล้วเราก็ขอตอน7
อ๋อ
เราก็ทลายเลข7เลขอาถรรพ์ด้วยกัน <laughs> เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเลย
ขอแต่งงานไปเลย
อ่า
ใช่ค่ะเดี๋ยว 9อาจจะ
รีวิวปะ
หรือเปล่า
เฮ้ยอย่างนี้เหรอ
เลยเหรอ เลยเหรอ
เดี๋ยว
เป็น3 5 7 9เนอะว่าต้องมีอะไรแบบพัฒนาขึ้นไปเรื่อย
ความรัก8 ปีเป็นยังไงบ้างรีวิวให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ๆค่ะ ความรัก8 ปีเป็นยังไงอยากบอกไหมเป็นยังไง
8 ปีสนุกมากครับบอกเลยว่าสนุกแล้วก็เราได้ไปทำอะไรด้วยกันเยอะไปประจนภัยด้วยกันเยอะไปดูวงที่
ค่ะ ที่เราอยากด
อยากมาดูมานานมาด้วยกันเยอะมันก็ถือว่าเป็นอะไรนะเป็นการเดินทางที่แบบสนุกแล้วก็แบบเต็มไปด้วยแบบเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ู ใช่ ใช่ค่ะแล้วมายรู้สึกว่าเหมือนพอเราได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเรายิ่งรู้สึกว่าคนนี้เป็นกับเราได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งแฟนได้ทั้งพี่ได้ทั้งครอบครัวเป็นได้ทุกอย่างสำหรับเราเราก็เลยรู้สึกว่าแบบก็ชีวิตที่เหลือก็อยากใช้อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คู่เราเหมือนดนตรีเป็นตัวเชื่อมความรัก ที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งกัน
Conversation แรกเลยค่ะคือคุยกันถามเลยว่าชอบวงอะไรชอบฟังเพลงแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคำถามแรกที่มายเปิดถามเขาเลย
ครับ
อืม
ที่เราเขาตอบว่ายังไงบ้างแล้วทำไมเราใช้เครื่องดนตรีในการ
ค่ะ
ศึกษาสื่อสารกัน
ไม่รู้เหมือนกันครับคือมายเป็นคนสมมุติว่าเราอะเห็นเขาเงียบๆใช่ไหมคะตอนที่เจอกันเดทแรกแล้วเขาก็แบบเงียบๆไม่พูดอะไรเราก็ไม่รู้ว่าเราจะชวนเขาคุยอะไรดีอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเขาจะมาแนวไหนเราก็เลยถามคำถาม basic เลย ปกติแบบชอบฟังเพลงอะไรชอบฟังวงไหนมีวงที่ชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะจริงๆไม่ได้ถามแค่กับเขานะคะอย่างแบบเพื่อนคนอื่นหรือคนที่เราเพิ่งทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นคำถาม basic ที่มายจะชอบถามว่าแบบชอบวงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกันครับเพราะว่ารู้สึกว่าการที่เรารู้ว่าใครฟังวงอะไรเราจะเข้าใจคนคนนั้นมากขึ้นเราจะเข้าใจความคิดเข้าใจว่าเขาแบบ
ใช่ใช่ แนวไหน
เออ energy เขาเป็นแบบไหนเราก็จะเหมือน รู้แล้วว่าเอออย่างเงี้ยเราคุยได้อย่างเงี้ยเอ้ยไปด้วยกันได้ครับ
<laughs> ค่ะ
วางแผนหลังจากนี้ยังไงบ้างเมื่อกี้มีอ่ะ baby เรื่อง
เบบีมา
<laughs>
baby
ตอน9 ปี
ค่ะ
อ่
ใช่
อนาคตจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคู่เรา
า
แต่จริงๆก็ปีหน้าก็อยากมี baby เลยเหมือนกันค่ะใช่ก็ที่ตั้งใจกันไว้ก็เดี๋ยวต้องลองดู
ครับ
พร้อมเลย
ใช่ค่ะเราเที่ยวด้วยกันมาเยอะแล้วอะมายรู้สึกว่า8ปีที่อยู่ด้วยกันมาได้เที่ยวด้วยกันมาผจญภัยด้วยกันมามันก็ได้ใช้ชีวิตด้วยกันเยอะมากแล้วก็เลยเตรียมพร้อมสำหรับแบบ step ต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กี่คนนี้ต้อง
กี่คนดีกี่คนดี เออ
กี่คนเนี่ย
รอดูก็ได้ครับ
เฮ้ย
<laughs>
แฝดไปเลยปะ
แบกไปเลยแบกเลย
โอ้
เออ
โหเหนื่อยครับเหนื่อย
โหน่าจะเหนื่อยค่ะ
เหนื่อย เอ๊ะ
เราเห็นตัวอย่างที่ผ่านมาแล้วอย่างพี่ป๊อกกับพี่กี้อะไรเงี้ยมันสนุกนะคะแต่แบบคือพอทุกอย่างมันต้องมา
อ่ะ
double เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะ carry ขนาดนั้นไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าพายเองก็พร้อมแล้วใช่ไหมคะที่จะมีลูกเลยปีหน้าอะไร
นะ ความที่จริงอ่ะเป็นช่วงอายุที่เราตั้งไว้อยู่แล้วว่าเราแต่งงานมีลูกตอนประมาณ35 36อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือน plan ไว้นานแล้วครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่เคยบอกเขา
<laughs> แล้วมันเป็นอายุใน plan ในใจมายเหมือนกันว่าแบบตัวเองก็อยากแต่งงานตอนอายุ30
ใช่ อืม
มีลูก32อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซึ่งเป็นอายุที่แบบพอดีสำหรับเขาเขาก็อยากแต่ง35แล้วมายกับพายห่างกัน5ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยแบบลงตัวเลยพอดี
โชคดีที่เจอคนที่ใช่ด้วยครับ
โอ้
โอ้
ใช่ไหม ไม่งั้นนี่
ย
ยังไง
เดี๋ยว
ปกติปกติหวานกันอย่างนี้หรือเปล่า หรอ
<laughs> โอ้โหจะหงายตกเก้าอี้เลย
เออ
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 <laughs> ค่ะ
พูดถึง ชีวิตหลังจากนี้เนาะจะเป็นสามีภรรยากันแบบ อย่าง ถูกต้อง 100%ตามอะไรเงี้ยเรามองภาพตัวเองยังไงว่าเป็นภรรยาแบบไหนตื่นเช้าทำกับข้าวให้สามีทานหรืออะไรแบบนี้คะ
ค่ะ อุ๊ยทุกวันนี้ก็เริ่มแล้วนะคะทุกวันนี้เริ่มแบบว่าชงกาแฟให้เขาทุกเช้าแล้วก็ตีชาเขียวใส่กระติกเก็บความเย็นให้เขาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันใช่ต่อให้วันนั้นเราจะแบบไม่ได้มีงานตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาต้องแบบออกไปทำงานตอนเช้าแล้วก็จะตื่นขึ้นมาทำทุกอย่างให้เขาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเรียกคุณสามีอะไร
ไม่กล้าเรียก <laughs> ทุกวันนี้เวลาเขาจะ
โอ้ย
มัน
แนะนำเพื่อนคนอื่นแบบ
เรียก
เออเออ
this is my wife หรือ
เอ
เรียก
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ
ก็ยังแบบอยู่
เรียกขำๆอ่ะเหมือนพูดเพราะมันตลกเพราะมันไม่
เออเออ
<laughs>
คุ้ม พูดแกล้งเขาเฉย
เออ
มันจะยังไม่ค่อยชินนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวก็คงชิน
เอาไม่มีเหรอสามีจ๋า
ยังไม่เคยพูดเลยค่ะ <laughs> ไม่เคยพูดจ้ะ
ๆโอ้โห โอ้โหจักรจี้เลยฮะ จักร
เช้าไง
ฮะ
เออแบบสามีจ๋า
เวลาคุณสามี อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยพูดเลยค่ะ
เออ
หรือว่าต้องเป็นกลับไปทำแล้วไหม
โอ้เดี๋ยวไว้ลองดูก็ได้ <laughs> อย่าเลย
อย่าเลยอย่าเลย ปกติดี
พายเขินเหรอคะพายเขินหรือ
ให้นะครับ
เปิดเหรอถ้า
ยังเขิน
ใช้
เออไม่มันจักรจี้อะฮะไม่รู้ว่าเขินเลยแบบมันจักรจี้แบบเอ้อสามีแบบ
ใช่
เออไม่คุ้นไม่คุ้นกัน
แต่การเปลี่ยนแปลงของเขาเราที่บอกเริ่มตื่นมาชงกาแฟให้ทำชาเขียวให้เราเป็นยังไงคะ
ชงชาเขียวให้ทาน
ประทับใจไหม
ประทับใจไหมคะ
ประทับใจมากครับชอบชอบเพราะว่าชงกาแฟอร่อยมากครับชงมัทฉะก็อร่อย คือให้คนอื่นชงไม่ได้
ใส่อะไรลงไปคะ
ค่ะ
ใส่อะไรลงไปคะ
ใส่หัวใจลงไปแล้วกันนะคะ
เออ
<laughs> เวลาคนก็รักกูหลงกูอย่างเงี้ย ไม่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ เออ
เออ
อ่ะแล้วเราตัวเรามีความเป็นแม่บ้านแม่บ้านแม่เรือนไหมทำกับข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแม่สีเรือน
แม่สีเรือน
คือจริงๆตอนที่มายเป็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณแม่ก็ต้องฝึกที่บ้านเป็นคนจีนต้องทำของไหว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็ต้องมี
มา
skill การทำมาประมาณนึงอยู่แล้วแต่ว่าพอมาเจอเขาอ่ะเขาเป็นคนทำอาหารแล้วเขาทำอาหารเก่งมากเพราะเขาเคยเหมือนเรียนเชฟมาก่อนเราก็เลยรู้สึกว่าเออสรุปเออ you จะทำ you จะ cooking ใช่ไหมถ้างั้นเรารอกินแล้วกันนะแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ทำได้ค่ะเดี๋ยวจะพยายามลองทำเพราะว่าไม่ถนัดอาหารฝรั่งเลยเคยทำแต่อาหารไทยอาหารจีนแต่อันนี้เขาจะแบบถนัดอาหารฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ถามถึงปาร์ตี้ปีนี้
ค่ะ
งานปีนี้เป็นยังไงบ้างที่
after party
ทีมงานที่วางไว้
วางไว้ธีมที่วางไว้
ก็ออกมาได้แบบว่าสมใจอยากมากๆเลย
สนใจครับ
<laughs> ค่ะ
ว่า after party นี่จาก line up คือถึงตี 3 เลย
โอ้โห
ใช่ค่ะคือจริงๆตอนแรกกับ plan ไว้แค่10ไปไปมาๆเฮ้ยมันเริ่มเกินไป12 13 14แล้วแต่ว่าก็พยายาม manage เวลาอยู่ค่ะโชคดีเราได้
อืม
planner ดีเราได้ organize ที่ดีมากก็คือทำทุกอย่างให้มันลงล็อกไปหมดเลยค่ะ
ใช่
ค่ะ
มาถึงวันนี้ มาถึงวันนี้เรามีแบบว่า คำสัญญาต่อกันไหมสำหรับคู่เรา
คำมั่นสัญญา
อืมไม่เคย
ที่ให้ไว้กับกัน
สัญญาคือยังไงนะครับ
แบบว่ามีแบบ promise แบบ
คำมั่นสัญญาที่แบบเราให้กัน
ที่อยากจะให้กันค่ะ
เออ
อืม
คำมั่นสัญญาที่จริงก็ไม่มีนะฮะก็คือผมก็เป็นคนยังไงก็เป็นคนอย่างนั้น
อืม <laughs> ใช
ก็
่
แบบตรงไปตรงมาเป็นคนที่แบบ ก็ไว้วางใจซึ่งกันและกันก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แหละ
อืม ใช่แล้วไม่รู้สึกว่าการอยู่ด้วยกันไปอย่างเงี้ยแล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมามันก็พิสูจน์อะไรเราได้หลายๆอย่างว่า
ครับ
เราอยู่กันแบบเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องมีคำสัญญาอะไรต่อกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ให้สบายไม่ต้องอยู่ให้มันเยอะ
ใช่ <laughs> ใช่ใช่
โอ้ย
ใช่ครับ
ใช่อันนี้ดีอันนี้ชอบอยู่ให้สบายค่ะ
เออ
มายรู้สึกว่าแบบพายเอ้ยพายเขาน่ารักเขาน่ารักมากๆมุมไหนที่เราอยากจะแชร์ให้คนอื่นอิจฉาหน่อยสิ
ค่ะ
เออตอนนี้ก็ตาร้อนหมดละ
<laughs> คือเขาอะจะแบบเห็นอย่างนี้แต่เขาก็จะมีความอ้อนบ้างบางทีอะไรเงี้ยไม่รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะครบรสสำหรับเราเหมือนกันเพราะว่าจะแบบมีมุมหวานก็มีให้ได้จะมีมุมเท่ก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างมีความสามารถรอบตัวเป็นคนฉลาดเป็นคนมีความรู้เยอะมากเราคบกับเขาแล้วเรารู้สึกว่ากลายเป็นคนฉลาดขึ้นมาเลย <laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าเขาชอบพามายไปแบบ พิพิธภัณฑ์พาไปนู่นพาไปนี่เวลาพาไปเที่ยวที่ไหนอ่ะเขาก็จะแบบว่า you หยุดเล่นโทรศัพท์ you ช่วยมองทางหน่อยอะไรเงี้ยเวลาเราไปประเทศใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะเวลาแบบโหยไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตนานมาก12ชั่วโมงบนเครื่องบินขอเปิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นเวลาเราแบบอยู่บนรถอะไรเงี้ย you ช่วยมองทางหน่อยได้ไหมแล้วแบบเนี่ย you ตรงนี้มันเคยจะเป็นอันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเขาแบบดีมาก
แค่รู้สึกว่าเหมือน คือโทรศัพท์มันเล่นเมื่อไหร่ก็ได้แต่เราเมื่อเราไปเที่ยวอ่ะก็อยากให้ซึมซับทุกอย่างให้มากที่สุดแล้วก็มันก็เหมือนเราก็ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็อยากแชร์
อืม
moment นั้นด้วยกันแทนที่จะแบบอยู่กับโทรศัพท์อย่าง
ใช่
โอ้
เดียวในที่สุดโทรศัพท์มันเล่นเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่า moment เนี้ยมันหาอีกไม่ได้อีกแล้วประมาณ
เออ ก็ explore กันละกันค่ะ
ใช
ใช่ได้คุยกันได้เจอกันได้เที่ยวกันผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นโทรศัพท์คือแบบไปเที่ยวก็คือแบบเก็บไว้ในกระเป๋าถ่ายรูปบ้างแต่ก็คือแบบก็คือเที่ยวเลยอ่ะ
่ <laughs> เชื่อไหมเป็นคนไม่พก power bank เลยเพราะโทรศัพท์แบตไม่เคยหมดเลยขนาดไปแบบ Coachella ด้วยกันแล้วคือมันแบบมันใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิปวงนู้นวงนี้เยอะมากไม่เคยเห็นเขาเอา power bank ขึ้นมาชาร์จเลยเพราะเขาแบบแทบไม่จับโทรศัพท์เลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้าบ่าวอยากพูดอะไรถึงเจ้าสาวไหมเจ้าสาวน่ารักยังไงน่ารักยังไงบ้างเจ้าสาวเขาชมแล้วว่าแบบเราเก่งทุกอย่าง
อืม
อืม ก็ที่จริงเขาก็เก่งทุกอย่างเหมือนกันนะครับที่จริงแล้วอ่ะมีความสามารถเยอะ
อือหือ
ร้องเพลงได้
อืม
เป็นคนที่จริงเป็นคนตลกและเป็นคนน่ารักเอ้ยจริงเขาเป็นคนเลี้ยงหมาเก่งมาก
เอาอีกแล้ว
ใช่อันเนี้ยประทับใจมาก
อวดทุกคนว่าเลี้ยงหมาเก่งมาก
ไม่เพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้หมามาแล้วสามารถเลี้ยงให้แบบให้มันฉลาดให้มัน
เออ
เขาเรียกว่า ไม่เข้าใจเหมือนกันทำได้ไงแบบอ่ะปั้งแล้วมันก็ตายแล้วว่าให้มันเซลฟี่แล้วมันก็มาถ่ายรูปอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยมันปกติมันเราก็ไม่เคยเห็นไงก็เคยเขาสอนได้ก็
เออ เป็นผู้หญิงคนแรกที่แบบว่าเฮ้ย
ใช่ก็คิดว่าเอออย่างเงี้ยสอนหมาขนาดนี้ก็
โอ้โห
เรา
ต้องสอน ไม่ก็ต้องสอนลูกได้ดีมากๆไม่แต่เรารักหมาเหมือนลูกไงใช่ไหม
ไม่เอาหมามาเที่ยวก่อนคือประเด็น เออใช่ประเด็นคือแบบหมาตัวหนึ่งยังแบบโอเคเข้าใจได้แต่ทีเนี้ยเราสามารถแบบสอนสามตัวให้มันทำแบบด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เอออามาเก่งจริง
เก่งเก่ง
<laughs> ค่ะ
ฮันนีมูนล่ะคะ plan กันไปหรือยังจะไปไหนกัน
ก็มี plan แล้วค่ะไป
มี
阿ลาสก้าค่ะไป阿拉斯ก้าค่ะ
阿拉สก้าครับ阿拉สก้า
พี่สาว หมายความว่าเป็นที่ที่เราแบบ
หนาวใช่ไหม
มีความทรงจำอะไรไหม
เป็นที่ที่มายอ่ะไม่เคยไปแต่เขาว่าเคยไปแล้วแล้วเขาชอบ
แต่เคยไปแล้วแล้วอยากพาไปเพราะรู้สึกเป็นที่ที่มันแบบมันเป็นธรรมชาติเลยแล้วมันไม่ค่อยได้เห็นแล้วอยากแบบเพราะเราชอบหมีอยากไปดูหมีไง ไปดูหมี
นี่เขาเป็น <laughs> ชอบหมีชอบหมี
หมีแบบ ชอบหมี
ค่ะ
ดี
เป็นคน enjoy เวลาไปแบบไปประเทศนู้นประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบชอบไปดูสวนสัตว์ชอบไปดูสัตว์น่ารักน่ารักชอบพาเราไปดูแบบธรรมชาติธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่ได้มีแค่มุมที่แบบโหไปแต่เทศกาลดนตรีไปมันอย่างเดียวแต่ว่าเราก็จะหาแบบการท่องเที่ยวแบบที่ไปธรรมชาติธรรมชาติด้วยยิ่งช่วงเนี้ยรู้สึกว่าพอเราได้ไปพาตาโกเนียพอเราได้ไปนู่นไปนี่ที่มันเป็นธรรมชาติอะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะมีทริปอะไรแบบเนี้ยแบบอย่างน้อยปีละครั้งอย่างปีนี้เราก็เพิ่งไป South Africa มา
ไอ้ยแทนซาเนียแทนซาเนีย
แทนซาเนีย <laughs> ใช่เราเพิ่งไปแทนซาเนียมาเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่กับธรรมชาติมันดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหลังจากนี้มาเรื่องงานในวงการที่เราจะไงคะเราจะเฟดเลยไหมหรือว่าเรายังรับงานอยู่
ทำเหมือนเดิมนะคะจะทำคือทำเท่าที่ไหวเลยค่ะเรายังจะไม่หายหน้าไปจากวงการนะคะเพราะฉะนั้นยังจ้างได้อยู่นะคะ
อ่ะแล้วมีถ้ามีลูกเหรอลูก
ค่ะ
ถ้ามีลูกเหรอ
ไม่สามารถอุ้มท้องไปทำงานไปได้
โอ้โห
ไม่รู้สึกว่าไม่เป็นคนชอบทำงานไม่ชอบอยู่เฉยๆอะค่ะอย่างแบบอย่างช่วงแบบโควิดที่ผ่านมาที่เราต้องอยู่บ้าน3 เดือนมันทำให้เรารู้เลยว่าเรารักอาชีพนี้ขนาดไหนอะไรเงี้ยแบบคิดถึงการไปกองคิดถึงแบบว่าเพื่อนๆที่กองทุกคนประมาณนั้นค่ะ
โอเคใช่ไหมที่แบบว่าเขาทำงานในวงการแบบว่า
ได้นะ อ๋อโอเคเพราะผมก็ต้องทำงานครับ
<laughs>
ก็ดีครับเพราะว่าจะได้แบบก็ทำงานจริงเขาจะได้มีอะไรทำ
อืม
คือเห็นเขาทำงานเขาก็สนุกครับ
มาคุณสามีใน part บันเทิงมากขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้บ้างไหม
อะไรนะคะ
มาอยู่ใน part บันเทิง
อ๋อ
เขาหล่อไงเป็นพระเอกได้เลยเนี่ย
โอ้โหนี่เขาขนาดเขาไปออกรายการสามแซ่บเขายังมาบอกว่าไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้ว
เออนี่เป็นพระเอกได้เลยเนี่ย
เห็นกล้องตะกี้ก็แอบโอ้โหตกใจนิดนึง
ตกใจเหรอครับ
ครับครับ
ค่ะ
คือไม่ถนัดแต่ถ้าเกิดให้เล่นดนตรีเล่นได้เพราะผมไม่ต้องพูดอะไร
เออ
ก็คือเล่นใส่แว่นไปเล่นได้แต่ว่า แต่ว่าแบบให้แบบไปเขินฮะ
เออ
ดูตัวเองยังไม่ดูรายการที่ไปถ่ายผมไม่ดูตัวเองเขินเขิน
คือเปิดดูเปิดอยู่นะคะแต่ว่านั่งกินข้าวแล้วไม่มองทีวีเออ <laughs> เขิน
เรา สุดท้ายอยากพูดอะไรถึง
ค่ะ
กันและกันไหมเอาไมค์ก่อนก็ได้
ซึ่งกันและกัน ไม่ก่อนใช่ไหมคะค่ะก็ไม่ก็ อยากขอบคุณเขาที่ทำให้ไมค์แบบเป็นคนที่ดีขึ้นขอบคุณที่ <laughs>
ใจเย็น
<laughs> ขอบคุณที่แบบว่า ไมค์มีชีวิตที่ มีความสุขมีชีวิตที่สนุกสนานขนาดนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเขาขอบคุณที่พาไมค์ไปเปิดโลกในโลกที่ไมค์ไม่เคยเจอเยอะแยะมากมายขอบคุณที่ทำให้ไมค์เป็นคนเก่งขึ้นรับผิดชอบตัวเองดีขึ้นแล้วก็เป็นคนที่มีสติทำอะไรก็คิดมากขึ้นขอบคุณที่เป็นสติให้ไมค์เสมอค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ไมค์รู้สึก impress ในตัวเขามาก ชีวิตนี้ไม่เคยคิดอยากจะไปเข้าวัดสวดมนต์ทำวัดเย็นแต่ขอบคุณที่ทำให้ไมค์กลายเป็นคนที่ อยากไปวัด <laughs> สวดมนต์ก่อนนอน <laughs> ทุกวันค่ะ ค่ะ
อืม
ตายอะคะ
ใช่อะคะอยาก
โหพูดมาแบบ ผมไม่ได้เตรียมเลยเนี่ย
<laughs>
ที่จริงก็คงเช่นกันขอบคุณที่เป็นคนที่จิตใจดีกันแล้วกันเป็นคนที่มีน้ำใจที่ดีและเป็นคนที่ อาจจะดื้อนิดนึงแต่ก็ยังเชื่อฟังแล้วก็พยายามปรับตัวให้เรานะครับแล้วก็เป็นคนที่ ไม่อะไรนะเหมือนไม่คิดเล็กคิดน้อยอ่ะแล้วก็เป็นคนที่สร้างบรรยากาศในการอยู่ร่วมกันที่ดีเราไปไหนแล้วก็มีความสุขไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยได้ทะเลาะกันมันก็ไปแล้วมันก็สนุกอย่างเดียวเลยก็ที่จริงผมก็คิดว่าเวลาคนเรามันก็มีอยู่ แป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็ตายฉะนั้นเราก็อยากหาคนที่มันเราสามารถอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันมีเพื่อนอยู่ด้วยกันแล้วก็เนี่ยนะครับประมาณเนี้ยครับก็เป็นคนที่ดีแล้วก็ขอบคุณที่รักผมกันแล้วกัน ครับ
อืม
โอเคเนาะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเลย <laughs> ได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับ